รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการตลาดสดพระราม 4มาพ่อแม่พี่น้องวันนี้ค่อยบุโกะจะพากันไปม่วนคักม่วนหลายที่ศรีสะเกษเด้อ
มาเด้อจ้า มื้อนี้อีหลาบุกโกะคนงามมาฮอดมายามเมืองศรีสะเกษแล้วจ้า และหอสีลำดวนที่บุกโกะยืนอยู่นี้คือ หอคอยสูง 16 ชั้น ที่สามารถมองเห็นจังหวัดศรีสะเกษได้ 360 องศารอบทิศทาง เป็นแลนด์มาร์คที่ใครมาศรีสะเกษต้องมาเช็คอินเช็คใจ
นั้นเห็นไหมคะตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นตึกส้มๆแดงๆนั้นอันนั้นคือมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนั่นเองนะคะใครอยากจะมาออกกำลังกายนะคะด้านล่างนะมันเป็นปอดขนาดใหญ่ของชาวศรีสะเกษเลยค่ะสวยมากคุณผู้ชมดูสิ
ซึ่งหอศรีลำดวนจะอยู่ในสวนเฉลิมพระเกียรติที่มีพื้นที่กว่า 500 ไร่ค่ะแม่แค่เห็นพื้นที่สีเขียวๆ เราก็สูดอากาศได้เต็มปอดแล้วล่ะค่ะคุณนาแต่แค่หอคอยเจ๊บุ๊กบอกว่าไม่พอค่ะศรีสะเกษว้าวกว่าที่คุณคิดไปค่ะ ตามเจ๊บุ๊กไปเที่ยวกันต่อ
บุกโกะก็อยู่ที่นี่เลยค่ะศรีสะเกษอควาเรียมถือว่าเป็นอควาเรียมนะคะแห่งแรกในอีสานใต้ที่เรียกว่ารวบรวมพันธุ์สัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลน้ำจืดเอาไว้เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ให้กับเด็กๆและเยาวชนรวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาที่ศรีสะเกษแต่ลูกคุณอย่างน้องบุโกะอ่ะจะมีทราบได้ไงล่ะคะว่ามีปลาอะไรบ้างเอ๊ะนั้นปลานิโมหรือเปล่านะ
จ้ะแม่ลูกคุณ งั้นเราให้เจ้าถิ่นที่เขาคุ้นชินกับเมืองศรีสะเกษอย่างพี่วาดน้ำสาวสวยหน้าหวานพาเที่ยวศรีสะเกษอควาเรียมดีกว่าค่ะ เขาบอกว่าที่นี่เป็นศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่มีปลาน้ำจืดกว่า 80 ชนิด และปลาน้ำเค็มเกือบ 20 ชนิดค่ะ จัดแสดงไว้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของเยาวชน ทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่ในตัวเมืองอย่างกรุงเทพมหานครเขาก็จะมีแหล่งการเรียนรู้ต่างๆที่บุโกะตื่นเต้นเพราะว่าภาคอีสานเนี่ย
ค่ะ
ไกลจากทะเล
ค่ะ
แต่ตรงนี้เนี่ยมีฉลาม
ใช่ค่ะฉลามครีบดำค่ะตัวนี้ค่ะตรงครีบเขาจะเป็นสีดำ
Oh my gosh I'm excited.
ไม่ใช่แค่อีลาบุโกะที่ตื่นเต้นหรอกจ้า เด็กๆที่เข้ามาชมอควาเรียมที่นี่ก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่เดินลอดอุโมงค์ใต้น้ำบอกเลย อย่างว้าว
อลังการมากเลยอ่ะโอ้โห นี่ใช่ไหมครับปลาบึก
จะมีหลายตัว
ตัวใหญ่มากอ่ะ
ใช่ค่ะเท่าที่เห็นนี่คือตัวขนาดมันเล็กกว่าเพราะว่าเป็นเพราะกระจก
อ๋อ
ค่ะตัวจริงจะใหญ่กว่านี้
และข้างล่างจำลองเป็นอะไรอะคะคุณว่าน้ำ
อันนี้จำลองเป็นปราสาทขอมโบราณ
ปราสาทของโบราณ
ใช่ค่ะก็คือวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเราจะผูกพันกับวัฒนธรรมขอมโบราณค่ะแล้วก็เลยจำลองเป็นปราสาทหินหรือปราสาทขอมโบราณไว้ใต้น้ำที่นี่มีแสดงให้อาหารปลาใต้น้ำเวลา
อ๋อ
14 นาฬิกาทุกวันนะคะ
อ๋อประมาณบ่ายสองจะมีการโชว์ให้อาหารปลาด้วย
ทุกวันทำการใช่ ใช่ค่ะ
น้องๆที่มาทัศนศึกษาต้องตื่นตาตื่นใจเหมือนบุโกะนี่แหละขนาดบุโกะมาดูบุโกะยังตื่นตาตื่นใจเลย
ค่ะ
ปลาที่อยู่ในอุโมงค์ก็จะเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่อย่างปลาบึกที่โดยปกตินั้นเขาจะอาศัยอยู่ในลุ่มน้ำโขงค่ะซึ่งจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำมูลไหลผ่านและเป็นลำน้ำสาขาที่เป็นประตูออกสู่แม่น้ำโขงปลาที่นี่ก็เลยจะชุกเป็นพิเศษ
ปลาคูค่ะปลาคูปลาพาคู
ชื่อปลาอะไรนะคะคู หรือปลาพาคู
ค่ะ
ปกติมันก็อยู่ในน้ำโขงนั่นเหรอคะ
ใช่ค่ะอยู่ในลุ่มน้ำโขง
ปลาพรหมหัวเหม็นเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้คือปลาน้ำจืดเหรอคะ
ใช่ค่ะปลาน้ำจืดเหมือนกันค่ะ
ที่บ้านเราเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันแปลกๆอะชื่อมันแปลกๆอะ
<laughs>
นอกจากนี้ยังมีปลาน้ำจืดที่หายากมาจัดแสดงไว้ให้เด็กๆได้ดูอีกด้วยใครอยากจะมาเที่ยวศรีสะเกษอควาเรียมก็มากันได้ค่ะที่นี่เขาปิดทุกวันจันทร์นอกนั้นเปิดทำการปกติตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึง 4 โมงเย็นค่าเข้าเด็ก 20 บาทผู้ใหญ่ 30 บาทเท่านั้นเองค่ะเดินดูปลาเสร็จเจ๊บุ๊กก็หิวขึ้นมาทันทีเป็นธุระพี่วาดน้ำต้องพาไปแซ่บอาหารพื้นบ้านร้านเด็ดที่ศรีสะเกษหน่อยเด้อจ้า
อันนี้คืออุปลาบึกค่ะ
อูปลาบึกมันเป็นยังไงอะคะ
มันก็คล้ายๆแกงเผ็ด มันจะมีรสชาติที่เฉพาะของคนศรีสะเกษเลย
เดี๋ยวเรามาชิมดีกว่าว่าอูปลาบึกเป็นยังไงเขาต้องกินกับข้าวเหนียวไหมคะหรือว่ากินธรรมดา
กินธรรมดาก็ได้กินกับข้าวก็ได้จ้ะ
โอเค ครั้งแรก
เป็นยังไงคะ
มันเหมือนแกงเผ็ดไก่อะ
อ่า
แต่แค่ว่ามันเป็นปลาแทน
ค่ะ
สมุนไพรเยอะมันก็เลยไม่เหม็นคาวอร่อยมากทำไมสีมันข้นๆเหมือนคล้ายๆใส่กะทิเลยใส่กะทิหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะ ไม่ได้ใส่กะทิเลยค่ะ
เอาเหรอ
เป็นเครื่องแกงล้วนๆเลย
อันนี้เรียกว่าปลาบึกลวกจิ้มเวลากินต้องใส่น้ำจิ้มเนาะโอ้โห
เป็นยังไงคะ
ปลาบึกอะ เนื้อหวานมาก
ค่ะ
มีความกรุบๆตรงหนัง
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหม็นคาวเลยเพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาก็มี ลวกกับพวกเครื่องตะไคร้ต่างๆมันก็เลยทำให้รสชาติแบบอร่อยหอมไม่คาวเลยรสมากอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องลองอย่างอื่น
มานี่ต้องกินส้มตำคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ดูค่ะคุณผู้ชมพริกต้องเยอะๆอย่างงี้
แซ่บปะคะ
สับพักสับหลาย นี่เวลากินนี่นะ เวลากินส้มตำเนี่ยเธอต้องกินอย่างเยอะๆอย่างนี้
ใช่ค่ะต้อง
แล้วก็ใส่อย่างนี้ไปท็อป่ปิ้ง
ใช ถูกต้องค่ะ
ขอเลือกกันเหลืองได้ไหมครับ
ดูท่าจะหิวแหงกินไม่พักกินไม่เบรกกันเลยนะเจ๊วันนี้พี่วาดน้ำพามาแซ่บที่ร้านเลิศอีสานร้านขายอาหารอีสานรสแซ่บในตัวเมืองศรีสะเกษค่ะที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้มาลองโดยเฉพาะเมนูอุปลาบึกชามนี้คุณคะหอมสมุนไพรเวอร์เนื้อปลาสดรสชาติเผ็ดร้อนแซ่บกำลังดีแต่ถ้าใครไม่กินรสจัดปลาบึกลวกจิ้มก็แก้วค่ะแต่มาอีสานจะพลาดส้มตำได้จังใดพี่น้องจานนี้บอกเลยปลาร้านัวนัวศรีสะเกษแซ่บแหง และถ้าได้มาเลิศอีสานอีกจานที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือไก่โจรค่ะมันเป็นยังไงเจ๊บุ๊กชิมเบิ่งจ้า
โอ้ยแต่เธอดูสิ สมุนไพรมันเยอะมันถึงเผ็ดแต่นะเธอเนาะ
ค่ะ
เฮ้ยคุณวัฒนามันควรจะกินไหวไหมเนี่ยคำใหญ่มาก
จัดเลยค่ะ จัดเลยค่ะ
คุณวัฒนากินผู้ดีอ่ะ ไม่ทำไม่ใช่ผู้ดีเลยอ่ะ อร่อยทุกจานการันตีเปิดมา30 กว่าปีเลิศอีสานอยู่คู่เมืองศรีสะเกษคือเลิศ
จริงเลิศคักๆโดยเฉพาะโอะปลาบึกคือดีจนเจ๊บุ๊กต้องขอบุกหลังครัวขอไปล้วงสูตรเด็ดซะหน่อยช่วงหน้ามาทำโอะปลาบึกกันค่ะ
แม่ฮันนี่ศรีอีสานก็เป็นราชินีหมอลำนะคะที่มาประสบอุบัติเหตุตรงบริเวณตรงนี้80 บาทอุ้ยพูดแล้วน้ำลายไหลอ่ะโอ้โห พญาภูเขาไฟของแท้แบบ 100% เลยฮ่า โอ้โหเม็ดเล็ก
สวยครับ แกะครับมันจะแห้งเลยครับ
แห้งอร่อย
ครับเนื้อจะแห้งเลยครับ
กำลังดีแกะทุเรียนแบบนี้ใช้มือเปล่าเจ้าของสวนเนี่ยทุเรียนมันจะไม่ตำมือมันจะจำเจ้าของได้
ครับ จำเจ้าของได้ครับ
แม่มันยิ่งใหญ่อลังการเนาะ อันนี้คือ
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง ตลาดสดพระรามสี่